ครับผมบ่าวหนองบัวครับมื้อนี้มาซื้อของรถช็อปแคมป์ข้างๆครับแคมป์ลาฟีบ่คันได้มาอยู่ครับรถช็อปแคมป์เจ้าของบ่มีแนวอยากแนวกินหรอกพี่น้องเลยมาหาซื้อแคมป์ข้างๆครับผม
มามาเฮาสิเว้าให้นี่
บรรยากาศกันครับรถช็อปแรงงานไทยในอิสราเอลได้ยังแน่ตะเทียน
สวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวหนองบัวแฟนเพจ
ว่ากันไป
เมื่อนี้มาได้แล้วนี่ยังสิเอาของไหม
เอาของแม่นมาใจของเก่า
ของทั่วกลางเอาแล้ว
เหมือนเราบอก มาตรงนี้เอาบอก
โอ้ได้ยังแต่แมว
ฮะ
ไป
จ้างสิล่องแดงแล้ว
หลายอย่าง
เบียร์
บ่มีจัก
หลายแนว
นกสดจัก
อย่างเลย
นี่
บาท
นี่ว่านี่เหรอยังบอกเดียว
มื้ออื่นจะเอาไปให้ดอก
เฮ้ย
บ่ให้ดอกมื้อนี้
โอ้พุ่นโอ้ยหลายนึงเมาเนี่ยดิผมเมาเนี่ย
เบียร์สดจักบาท
เมาอีกแล้วนี่
ดิ เมาเหล้าขาวมึงกินเหล้าขาวเบิดขวดนี้ผู้เดียว
เฮ้ย เบียร์นกสดจักบาท
นกสดจักบาท
110 บาท
โอ้ได้ยังเนี่ยเทียน
ได้น้ำตาลได้กาแฟได้
ของเจ้า
ร้อยเดียวพอแล้ว 110
อันนี้เดี๋ยวท่านจะได้ยังท่านจะได้คือก่อน
เดือนหนึงนะเทื่อหนึงเนาะ
เออเดี๋ยวนะเชียว
แต่ว่าผมโอ้ยอยู่หั่นอึดอยากครับ
บ่
รถช็อปบ่ทันมาอยู่
เบิ่งไปฟังอันละอันใบเขาเว้าเล่าพุ่น
เว้าเก่งอยู่นั่นบ่
เออเว้าได้หมดทุกอันนั้น
ว่าเลย
ปลากระบะ ขนมมานึง
นี่ครับของ
ขนมมานึง
หลายอย่างอยู่ครับ
เบิ่งเนี่ยเอาสิบอกนี่
เงินดอก
อันนี้ปลาอันนี้เขาเอิ้นไป
ปานชาบาบ่
ซาบะ
มีเบิดทุกอย่างครับ
อันนี้ก็ปลาสวาย
อาหารอีสานก็มีเบิดครับผมปลาสบกสบายมีเบิดทุกอย่าง
แก้
ลูกชิ้นแหนม
ครับ
แหม
เหมือนระบบปลาซ้ำ
กระเทียมดอง
แค่มันคือขายสามอัน 50 บ่แม่นบ่
มีเบิดทุกอย่างครับ
บ่เอาละเศร้าบัด
มื้อนี้มาซื้อของแคมป์ลาฟีครับผม
เออว่าเราขาสอง
แรงงานไทยในอิสราเอลผมบ่าวหนองบัวครับผม
เบียร์บอกหนึ่ง บาทอันหนึ่ง
เอาโลดเบียร์มันกินปลาเดี๋ยวมันก็กินเปียงด้วยกันนั่นแหละ
บ่ อย่าลงแล้วไล่เขาอีกอันหนึ่ง
หาเว้า
วันนี้เซ็ต
ว่าสิเอาหยัง
ซื้อหยังยังมื้อนี้
ครับ
แนวกินเขาก็มีอยู่หมูหมาก็ยังไก่ก็ยัง
ยังเบิดเนาะ
ปลาก็ยัง
โอ้
ที่เป็นคือเป็นเลย
นี่ครับ
บ่
มีเบิดครับผม
20
อาหารไทย
คนเชียงเจอกัน
มีเบิดทุกอย่างเลยครับรถช็อป
บ่ 109
นี่แหละครับ ช็อปไทยในอิสราเอลครับผม
50 บาท
ต้น110 บาท
กองขอกองคอก็มีครับผม นี่ มีเบิด ปลาแห้งก็มีครับปลาแห้ง
ว่าสิเอาหยัง
ครับ
อันนี้ก็ยังปลาก็ยัง
หน่อไม้ซอกหน่อไม้ส้มโอ้ยพี่น้องครบเบิดทุกอย่างครับบ่ต้องอึดต้องอยากนะครับมานี่ บ่ได้เป็นคือจั่งคน เก่าที่เขาเจ้าเว้ากันเนาะครับบ่อึดบ่อยากกินดอกอยู่นี่ สมัยแต่กี้แม่นอยู่ครับเป็นความเขาเจ้าแหละแต่สมัยนี้มันพัฒนาแล้วครับ
เออยูทูบเบอร์เด้
โอ้เอาวิธีเลิก
เต้หนองบัวเด้นั่น
ฮะพี่ทิศเลิกงานนานแล้วเหรอ
เออนานแล้วเนี่ย
โอ้ยนี่ของแท้
เออของแท้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ
สองข้วดร้อยนะครับ
เอ
อ้อมแหม
อมีครับของแท้
มันอันนี้
ทหารก็เมาอันนั้นเหล้าขาวแล้วมา
มันได้อ้อมแรกได้บ่
มันขีดมันเบียร์
เอ้นี่บ่มี
อ้วน
เอออันนี้นะบ่มีแต่ว่าอันนั้นน่ะอันเติมเหล้า
แก้ม
อันนี้เข้าใจאבלอยู่นี่บ่มีเข้าใจบ่
ได้
มันเปียงคือเปียงคือกัน
เอาอย่าง นี่เอานี่คอมพิวเตอร์โทรศัพท์
เอา เอา <laughs>
คอมพิวเตอร์โทรศัพท์
เอามา
คอมพิวเตอร์โทรศัพท์
เอามา
อ่ะ
กินเหล้าเดี๋ยวจะไปเอาน้ำพี่ล่ามาให้เอามา
คอมพิวเตอร์โทรศัพท์
บ่แล้วอันนี้ telephone YouTube
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่ไทย number one อิสราเอลครับ
ครับผม
number 052 85 00 708
ศูนย์ห้าสอง number telephone
number โทรศัพท์ครับ
โอ
ซื้อยังซื้อยัง้
ซื้อไต่ครับรถจบ number one อิสราเอลครับ
ตาย
โอ้นี่ครับบ่แล้วไปเพิ่นบอกไทยเด้
ลูกน้องก็มา ป๋าป๋าป๋า
สวัสดีครับลุย
นี่
ประมาณ40 กว่า
ทำแกใจดีใจดีสุดยอด
บ่แม่นลุย
ใจดีสันดาก็ว่าสัน
สุดยอด ใจดีสุดยอดเลย
ตากู สปอร์ต
เออสักว่าเดี๋ยวอันน่าเอานั่นเลยแน่แหละเดี๋ยวปลานุ่มไหม
เสื้อละลุยลุย แม่โอ้
เอาชีนี่ก็ได้
เบียร์
รถติด
บล็อกเอาลงไปบล็อกหนึงก่อนลูกพี่เอา เออเอาลงไปสองบล็อกเลยเออเอาวางไว้หั่นเด้อวางไว้หน้าเคาน์เตอร์เพิ่นเออสองบล็อกวางไว้หน้าเคาน์เตอร์เพิ่น เนี่ยพี่น้องลงเบียร์ไปก่อน
คือบ่ลดแน่
ทางการแล้วก็สั่งมาว่า
ไม่ ตัดมาอย่างคือหูวะ
เดี๋ยววางไว้หั่นลูกพี่
ได้กินตะ
บ่
ได้กินควนรถ
บ่เลยมียาสูบบ่คาบิตัน
มีครับ
อันกามามาแล้วเว้ย เท่าไหร่
120 บาท
120เบียร์บล็อกเท่าไหร่บ่ละเว้ย
110
ถ้าเป็นซ่องจักบาท
เบียร์ 110
กาด
จานทัดมาแล้วบ่วะ
ทางการแล้วก็สั่งมาว่า
นี่ โอ้ยบ่ละไปคือบ่
อย่าง
กาดโทรศัพท์
โอ้กินไงวะ
กินหม้อ
เออ
เบียร์หนึ่ง
150บวก110
โอ้นี่ครับบักฮุง
โอเค
บักฮุงครับผม
35
บักฮุง
15
ครับมีหมดทุกอย่างนะครับ
ว้าย
ของแท้พี่น้องนี่ขาดบ่ได้
บ่เป็นอย่างที่ซิมเซโลเตเต้นโลเต้นโลบ่เป็น
ปอดหน่อยครับ
ไม่พ่อเอาอันใหม่อันใหม่
ไม่
เอาไม่ต้องมันขาดที่จะมาเอา
ไว้
โอ้แต่ไม่เอาไปเทวะอัน
ไอ้ซ่องนะเท่าใด
แต่ไม่เอามันไปเทวะไอ้นัดว่า
ซ่องละ15
ต้อง15
เบิดแล้วบ่เจ้า
เมื่อแล้ว ปลาก็ยังแล้วกินยัง
ปลากระบะมีบ่
ใจเย็น
ก็ได้ เบียร์เออได้แล้วน้ำบ่มี
นี่ครับ มันหยอกกันกิน คลิปนี้อาจจะไม่ยาวปานใดเด้อพี่น้องฟ้าวๆเนี่ยนะครับ รถช็อปแคมเจ้าของคันมาที่แคมเพิ่น ดีพี่น้อง
เร็วฟินิ
เฮ้ยเจ๊เอายังเนี่ย
อันนี้รถฟินิชอะไรเอา เจ้า เอาเงินมาให้เขากัน อันนี้110 220บ่แล้วไปอันนัมเบอร์052
052
แม่นบ่เลย
85 00 708
ศูนย์อันไหนวะ
เนี่ยอันนี้เอามานำเด้อ
บู ยังเนี่ย
บ่พอของบ่พอ
บ้านอยู่ไส
ยังเนี่ย
ฮะอันนี้สดสด
เขาจะซื้อการ์ด
กัดกัดกัดมาเลย
อะ
กัดกัดกัด telephone
เติมเงินเติมเงิน
เอายังศูนย์ยัง
เติมเงินกัดเติมเงิน0 0 0 5 2
150
150
อันนี้มีป่ะโอ้อันนี้จักบาท
อันตะเมียวอัน
อันนี้มีบอมันบูถืออยู่ไหม
ตะเมียว แต่รัฐว่าเจ้าได้ลงบินบ่เราว่าเราเจียวเงินมาให้มื้ออื่นว่าซั่นเราว่าเอาเบียร์บล็อกหนึงว่าซั่น
อันนี้บ้านอยู่ไส
ผู้ใด
ตะมิตาอันนัด
งงบ่
แม่น
พนัด
บาลาไปดู
ห่วยเราลงแล้ว
บ่
เออ
หาพ่อบ่เนาะ
โอ้ยมันลงหลายคนเถอะ
ฮะ
บาลาไปดูว่าใจเงิน
บ่
สิเอาบ่
บ่มียาสูบเลยตอนนี้ใจมือใด
ไอ้นัดเสี่ยวเราว่าเสี่ยวบล็อกหนึงเงินเราออกมื้ออื่นอ่ะ
จ้ะ
เบียร์เราบ่มีกิน
ยังบ่รู้เลย
เราเลยว่า
ร้อยเศร้าดิ
เออ แล้วว่าเดี๋ยวมื้อเดี๋ยวมาให้
บาลาไปดูขี้เหนียว
น้ำเด้อ
แก้วมีหม้องซื้ออะนะ ซับมาปิด
น้ำเด้อ
เออมา
ผมบ่ได้ผมบ่อยากเปิดบิลนะผมบ่เสียวส่ำนี้นะ
เออ ผู้ใดเสียวเมื่อบัดนี้
ผมอยากด้วยเราว่าเราเดี๋ยวเงินให้เจ้า <coughs> ผมบ่ได้เปิดบิลนะ โอ้ย คัดปิดต้น
เอายาสูบน้ำเนี่ย
คัดต้น
เป๊ะ
บัตรเติมเงิน
ซาบาทเพิ่นบ่ได้
105
เว้ย แต่บ่ซื้อมึงละ
ถูก
เสียวรถใหม่มาละ
จะบาทเลย สายฝนสอง
ฮะ
เราก็ขายแพงเบียร์ก็ขายแพง
ได้หันบกละ110 บาทบ่มีอิสราเอลบกละ110
ขายอยู่หันเลยนะ ก็เลยเอาแคปิตอล
จุดหนึ่งบ่
แม่น แล้วก็052แล้วก็เบียร์
110
ครับผมครับ
380
380ทั้งหมด
สายฝนสองซอง
380เดี๋ยวเดี๋ยว60มาเลยนี่เด้อ
มี10 บาทอยู่
10 บาทมีบ่บ่มีบ่มี
เอาหยังหนูพี่
จังหวะหา
เดี๋ยวหีกระป๋อง
อยู่มาด้วยกัน
บู
ได้ยังได้ยังนี่
หีกระป๋องนั่น
มาล่าแล้วเว้ย
ไปครับพี่น้อง
หีก หีกระป๋อง
นี่คนครับผมเงินบ่คันออกอยู่
โอเค
เอาไปสักนี้ก่อน นะครับมาแคมลาฟรีครับมาซื้อของรถช็อป แคมไปฟ้องบ่คันมาเงินกับบ่คันออกอยู่ครับ การเป็นอยู่
เด้อตามไปอยู่
นี่ครับโอ้ดีเลยครับนี่ บ่ได้ขี้ร้ายคือจัง
เจ้าอย่าไปแคมหลายดิ
เฮาคิดได้ครับนี่
ดีเบิ้ลละ
ลงน่ะ
ในงานไทยนี้เสลียว
แค่ดี
เฮ้ย
มา
โอ้กินข้าวแลงแล้วบ่แต่แมว
ยังอันนี้
โอ้
หนึ่ง
โหหนึ่งไก่โอ้ยได้แน่เลยโอ้โหยน้ำมาแล้วขวหนูเดียวมาให้อยู่ไปกุกได้มาขวหนูเหลือไปกุกได้มา 3 ตัว
มากินน้ำกัน หัวหนู เอ้ยกูบอกมาเตรียมเลยวะ
เจ้ามาจากไส
ตะคุกไปเอาสอนส้มมาสอนส้มมันนี่
มานำกันจะคนเหรอเมื่อเราบอกชุมันบัก
บัวครับมาอีกแล้วครับเด้อ
มาขึ้นมานี่กัน
มาพี่สักก้อน
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
ตากล้องกัน
มาเลย
สิบ่เที่ยง
ได้ไปตัดเป็นไป
เอาขึ้นก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวมื้อนี้ยังเงินนั่งอยู่
บ่โหลดแอปนี้มานะเดี๋ยวบ่โหลดแอปนี้มานะ
เดี๋ยวมือ
บ่ มือยุดนี่เต็มที่ได้ดิมากินพีได้
เออ
ว้ายมาเลยเนี่ย
พูดถึงไก่บ่ครับ
ครับผม
โอ้นี่นะครับ
ไม่ใช่กูว่าไปสมองมือนี่
การเป็นอยู่โอ้ดีเด้ครับนี่
ไปกัน
มาแม่ทัดขึ้นมาพี่ทัด
มาอาจารย์เจียวนี่
ไม่เลี้ยวไปคอไก่คนแน่นอนเนาะ
ไก่ใส่
ไม่ได้ไปแล้ว
เป็นไงคือเป็นแต่เสียบ
ครับ
อันผมเอาอะไรแล้วครับ
เป็นหยังเบียร์คือกิน
พาไปหาพระมาแล้วเลย
เบียร์คือกินสั่น
บ่ไปบนไว้บ่
เบียร์
ไปนั่นไว้ไปบ้าไปบ่ลูกเอ้ย
เบียร์กินได้
ครับ
โอ้แต่บ้าเราบ่
เราเป็นสัตว์ใน
เราก็สลอดก็บักกะลา
เออก็ดีแล้วแต่ว่าเรานี่ผมบ่น่าจะเป็นสลัด
บ่ได้
ล่าแล้วมันหนัก
ว่า
ไปบ้าไปบ่
ไปสาบานนะ
โอ้มันโอ้มันดีแล้วดีแล้วอย่า
เพิ่นพาไป
มันอันตรายอีหลี
อันอยู่บ้านแท้บักสลอด
เมื่อวานผมก็ตายคือกันบ่แม่นผู้ใดตายดอกไอ้เจ้าของนี่ตายไปบ้าออกเหล่า
กิน
บ่ได้ตายดอกเป็นบ้าก่อน
เออแม่นเป็นบ้า
เป็นบ้าก่อนบ่รู้เรื่องก่อน
เป็นบ้าแล้วก็ป่วย
เออแม่นเป็นบ้าแล้วก็ป่วยตาย
น้ำมึงไม่ให้มัน
เออเอาคือเอาให้เราเนี่ยเราเป็นวัด
โอ้ยเดี๋ยวมึงหยุดสิมาเรียนน้ำได้บัดนี้
เออมา
โอ้ยครับ
เฮ็ดหน้าเฮ็ดตา
ดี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 โอ้ยครับได้ยังกินเที่ยงนี้
เอาก้นปลาเดี๋ยวมันปลาดีๆเบิ่งหัวปลาดุกนี่
ไม่อยู่อย่างนี้
ปลาดุกมาเสปลาดุก
เนี่ยเลยตะปุ่น
มีแต่สร้างไม่อยู่
พี่น้องดู
โอ้ยสายไฟ
โคกเลยครับปลาดุก
เมื่อ
รถช็อปบ่เที่ยง
มันตุ่มเข้ามาแล้ว
พี่น้องปลาดุกครับ
ได้ยินข่าวว่าไฟไหม้
เบิ่งหัวปลาดุกนะครับเกือบเต็มจาน
หม้อไอ้ถังมันเพิ่นมา
นี่ครับ
เออ
น้ำมันยังได้หลายอ่ะนะ
โอ้ทางนั้นสิล่มแดงเราเบียร์ก็บ่มีกิน
ปลั๊กไฟอ่ะไปตกใส่ไฟแต่มันบ่เป็นเหล็กน้ำไปกันเลยนะ
ไม่เอาไหม
ผมไปนั่งอยู่ข้างๆมันนี่นั่งกินข้าวอยู่หั่นแกปากกระป๋องเดียวบ่ได้ใส่เกือบสำเร็จ
ตึ๊บหรือเปล่า
ไฟแมวเห็ดไฟ
ควนมัน
ไฟตกน้ำ
คือน้ ร้อนคักอะไรไอ้อยู่
มันควรขึ้นเกือบ
อยู่แน่น่ะ
เบเกอร์มันตัดเร็วอยู่บ่อยู่ครับ
โอ้ยไฟไหม้ครัวของผมนี่จะ
ถ้ามันเบเกอร์ตัดเร็วกว่า
โอ้ยเฮ็ด
เบเกอร์มันแยกหลายหม่องอยู่ มันไฟไหม้ครัวแล้วแต่เทียน
ควนอิหยังมาสั่นหัน
ไหม้ก็ซิมไฟแช็กให้อยู่เหมือนไฟแช็กหยุดงาน ไม่ไปดับ
ใส่บักทัดมันคือบ่ขึ้นมา
เออเอา
ที่ว่าไหม
มาเฝ้าเมื่อไหร่
เท่าใดก่อเพิ่นนั่นเอาเท่าใดก่อนนี่จักรยาน
อันนี้ไม่ขายแล้ว
อันขั้นหน่อยเด้ คันหน่อยอันตาแมวไหมตาแมวไหม
1,800
1,800
มองสิขาย
ผู้ใดสิเอา
ครับเบิ่งจักรยาน
คันเนี่ย
บ่คัน
คันหน่อยดิ
คันของเสียแนวแหม
จัก1,500โอ้คนบืดเอาโคตรเอาดิ
แม่น
มีอีหลี
มันเว้าออกมาเลยเด้
แม่นครับ คัน1,500บืดแต่คนเอาเนาะ
ปวดเมื่อย
ยังไงตาต่างวันนี้นอนเยอะใช่ไหมปวดหลังใช่ไหม
ไม่ได้นอน
บ่ล้างครัวบ่
ล้างครัวให้บักอันทัดแล้วบ่
หยอด
ไปไหนโคราชบ่
ไปโคราชไป เก็บแล้วก็ไปคัดหมากแล้วก็ไปเปิดแสง ไปกันเยอะโคราชวันนี้ ไปอิหร่านกันสองคนน่ะไปเดี๋ยวพ่อเอกก๊อฟกับพ่อเอกอ๊อฟ โอ้ลูกพี่ได้ที่แล้ววะลูกพี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วพาเข้ามาไล่นี่อุ้ย
เฮ้ย อย่าว่าลายหรอกเมื่อกี้เหยียบบันไดเนี่ยขา
ให้พี่เดินสุดว่าเกิดสองเนี่ย
เบียร์กับเบิด
2,000 เช็ค
อีกขั้นสีทองเนี่ย
2,000 เช็คอะโอ้ยเขา1,800
อีก
18,000
ขั้นสีทองนี่สิ
อยู่ไหน
นี่เขาอยากได้2,500นี่
2,500
เขาอยากได้2,500นะ
ขายเบิดแล้ว
มีไหมคันนี้ไหม2,500
ขั้นไงอ่ะ ใครจะขั้นวัวสนอกแน่
อายุคันนึงนะ
เอาแบบ
ขายตัวไหน
คันพุ่น
เออบอกกัน
แถมเบียร์อีกบอกนึง
บึ้ย ขั้นหน่อยดิขายอยู่อันนี้
เอาสองบอกก็ได้เอา
เดี๋ยว
ไปเบิ่ง
แถมหมวกกันน็อกอีกต่างหาก
ว่าน้ำซ้ำ
รถแหลกแจก
เตรียมอย่างเดียวก็จะไก่พี่รถ
รถแหลกแจกแถมบ่พ่อ
คือปิดละบ่ปิดละบ่
บัวครับผม
ไว้บ่ได้เข้าออก
โอ้ย ออกจากไม่ได้ลงคลิปแล้วบ่ได้อัปโหลด
จ่ายเดือนละ500
พูดไหนยังมีใจมันใจ
แต่ว่าผู้เจ้าของห้องนี่ที่จ่ายงวดใดจ่ายเงินไป500เมื่อ
พ่นปลา
เสียขึ้นมาเดือนละ
โอ้คนป่าแต่เช่นอันป่ารถช็อปบ่ ป้าพี่น้องมึงดูเกือบเต็มจานหัวแบบหัวปลาดุกครับ เบิ่งปนป่าเกือบเต็มโพกครับผม
เนี่ยเนาะลูกหลานได้หน่อยครับเนาะ
ผักเนาะโอ้ยผักกันนั่นนี่เราแก้มหลายๆเนาะ บืดได้พี่น้องเนี่ยอยากน่ากินครับอยู่นี่ยังเงินไทยม่วนครับผม
ตั้งจักโบกกันนะมาใส่
เอออันนี้ปนป่าที่บ่เสียบดิ
ครบแล้วบ่เอาไปโบก
เอาเอาของป้อมไปเอามาได้มื้อนี่
ไปใส่ละ
บอก
อยู่เทอร์วินเนาะบ่ได้ชีวิต
เบิ่งพี่น้องปนป่าเกือบเต็มถ้วยครับ ปนปลาดุกป๊าดตัว ของเตี้ยพี่น้อง
แก้ข่าว
นี่ครับแรงงานไทยในอิสราเอลม่วนครับผมเลิกงานมากก็จังซี่แหละครับการเป็นอยู่บ่ได้ลำบากเหมือนที่คิดหรอกครับผม
เวลาลำบากเขาไม่ถ่ายแล้ว
ลำบากเออ
เอาซึ่งแบบ
ครับผมสวัสดีครับบ่าวหนองบัวครับมื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องก่อนนะครับเด้อ
ลา
ที่ไปหาเฮ็ดอิหยังหลายอย่างครับผมไว้เตรียมจะไปอื่นกันเฮ็ดงานครับผม คันเฮ็ดหยังผิดพลาดหรือว่าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับสวัสดี
ไปหารอเซเว่นดีใช่ไหม
ครับ
เนาะ